วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงสาเหตุการตกของเครื่องบินโดยสารที่ได้ชื่อว่าหรูหราสวยงามที่สุด ปลอดภัยที่สุด และเดินทางได้เร็วที่สุดในโลก นั่นก็คือเครื่องบินคองคอร์ดสายการบิน Air France เที่ยวบิน 4590 ตกที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสในปี 2000 เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์จะช็อกแค่ไหน และสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวของเครื่องบินโดยสารซูเปอร์โซนิกลำนี้ ก็จะต้องทำความเข้าใจศัพท์ต่างๆกันก่อนครับ โดยเสียงจะเดินทางผ่านอากาศที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ด้วยความเร็ว 1,225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่ออุณหภูมิของอากาศเปลี่ยนแปลง ความเร็วเสียงก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ ทีนี้เมื่อมนุษย์เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จึงมีการนำไปเปรียบเทียบกับความเร็วเสียง โดยมีหน่วยเป็นมัค ซึ่งความเร็วเสียงจะมีค่าเท่ากับ 1 มัค แล้วเรียกความเร็วในย่านต่างๆ ดังนี้ครับ วัตถุที่เคลื่อนที่เร็วตั้งแต่ 0.8 มัคลงมา เรียกความเร็วย่านนี้ว่า ซับโซนิก เคลื่อนที่เร็วระหว่าง 0.8 ถึง 1.2 มัค เรียก ทรานโซนิก ระหว่าง 1.2 ถึง 5 มัค เรียก ซุปเปอร์โซนิก และความเร็วตั้งแต่ 5 มัคขึ้นไป เรียกว่า ไฮเปอร์โซนิก ดังนั้น คองคอร์ดมีความเร็วเดินทางสูงสุด 2.04 มัค หรือมากกว่า 2 เท่าของความเร็วเสียง มันจึงเป็นเครื่องบินโดยสารซูเปอร์โซนิกนั่นเอง และด้วยความเร็วที่น่าทึ่งของมันนี้ การเดินทางจากลอนดอน ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปนิวยอร์ก เที่ยวบินปกติจะใช้เวลา 7 ชั่วโมง แต่คองคอร์ดใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วเสียงพอดีจะเกิดอะไรขึ้น โดยปกติวัตถุที่เคลื่อนที่ช้ากว่าความเร็วเสียงจะเป็นแบบนี้ครับ ระยะห่างระหว่างคลื่นด้านหน้าของมันก็จะแคบลงเมื่อเทียบกับคลื่นด้านหลัง ลักษณะของคลื่นนี้ก็จะเป็นเหมือนกันกับคลื่นน้ำที่เราโยนหินลงไปในบ่อน้ำนั่นแหละครับ แต่พอดีเป็นอากาศ เราก็เลยมองไม่เห็นมัน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่มีความเร็วเท่ากับเสียง หรือ 1 มัค หน้าของคลื่นทุกชั้นก็จะมาซ้อนทับกัน จนกลายเป็นกำแพงเสียง หรือ Sound Barrier โดยด้านหน้าคลื่นนี้จะเรียกว่า Shock Wave หรือคลื่นกระแทกครับ ภายในกำแพงเสียงนี้ก็จะเกิดแรงต้านทางอากาศพลศาสตร์อย่างมหาศาล อากาศจะปั่นป่วนอย่างรุนแรง ทำให้เครื่องบินสั่นอย่างรุนแรงไปด้วย และอากาศที่ปั่นป่วนนี้ก็จะไหลเข้าเครื่องยนต์ไม่สม่ำเสมอ ทำให้เครื่องยนต์สะอึก แล้วตามมาด้วยอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับได้ เรียกได้ว่าไม่มีผลดีใดๆต่อการบินเลยครับ ด้วยผลเสียมากมายที่ความเร็ว1มัคนี้เอง เครื่องบินโดยสารในยุคปัจจุบัน จึงออกแบบให้บินได้เร็วไม่เกิน 0.9 มัค เพื่อหลีกเลี่ยงผลเสียที่กล่าวมานั่นเองครับ ส่วนเครื่องบินที่บินได้เร็วกว่า1มัค เพื่อหลีกเลี่ยงข้อเสียนั้นเช่นกัน ก็จะต้องรีบทะลุกำแพงเสียงไปให้เร็วที่สุดครับ ทีนี้เมื่อเครื่องบินเคลื่อนที่เร็วกว่าเสียง shock wave ที่เกิดขึ้นตามหลังเครื่องบิน จะเป็นเหมือนรูปกรวย ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา กระแทกกับอากาศรอบๆคลื่นนั้น เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวคล้ายระเบิด หรือที่เราเรียกว่า sonic boom ครับ ความรุนแรงของ sonic boom นี้จะขึ้นอยู่กับระยะทางด้วย ถ้าเกิดใกล้พื้นมากๆ ก็อาจจะทำให้สิ่งก่อสร้างร้าว กระจกแตก หรือสัตว์เลี้ยงตายได้เลยครับ ลองไปฟังเสียง sonic boom ของคองคอร์ดที่ความสูงประมาณ 30,000 ฟุตกันครับ
Ah, génial. C'est impressionnant.
ที่ได้ยินเสียง sonic boom 2 ครั้ง เพราะเสียงมันสะท้อนกับน้ำด้วยครับ และเพื่อการบินในย่านซูเปอร์โซนิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปทรงของเครื่องบินก็ต้องออกแบบเพื่อลดแรงต้านให้ได้มากที่สุด คองคอร์ดจึงออกแบบมาเป็นรูปทรงเพรียวลมสวยงาม มีปีกแบบสามเหลี่ยม หรือ delta wing อย่างที่เห็นครับ แต่ข้อเสียของปีกสามเหลี่ยมก็คือ สร้างแรงยกที่ความเร็วต่ำได้น้อยกว่าปีกแบบเครื่องบินอื่นๆ เพื่อชดเชยข้อเสียตรงนี้ จึงต้องใช้แรงขับมหาศาลเพิ่มเข้ามา ไม่พอเท่านี้ ในขณะเร่งเครื่องเพื่อ Take Off ก็จะต้องใช้สันดาปท้าย หรือ Afterburner เข้ามาช่วยให้ความเร็วถึงจุด Take Off ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ลองไปดู Concorde Take Off ด้วย Afterburner กันครับ ด้วยเครื่องยนต์โทโบเจ็ตทรงพลังทั้ง 4 ตัว และการใช้ Afterburner นี้ก็จะต้องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอย่างมหาศาลในการบิน อีกทั้งผลที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ เสียงที่ดังกระหึ่มจนเกินค่ามาตรฐานที่หูมนุษย์จะรับได้โดยที่ไม่มีเครื่องป้องกันครับ ด้วยมลภาวะทางเสียงที่คองคอร์ดสร้างขึ้นนี้เอง จึงไม่เป็นที่ต้อนรับในหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในตะวันออกกลาง จึงนิยมนำมาบินเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรเพื่อจะได้ไม่รบกวนภาคพื้นมากเกินไปครับ แต่การใช้เครื่องยนต์โทโบเจ็ตเหมือนเครื่องบินขับไล่นี้ก็มีข้อดีครับ คือมีเพดานบินที่สูงมาก ซึ่งทำให้คองคอร์ดมีเพดานบินเดินทางสูงสุดถึง 60,000 ฟุต หรือประมาณ 18 กิโลเมตร โดยชั้นบรรยากาศของเราจะเป็นแบบนี้ครับ เมฆที่เป็นอุปสรรคต่อการบินทั้งหลาย รวมถึงไอน้ำหรือความชื้นต่างๆ ส่วนใหญ่ จะอยู่ในชั้นโทรโปสเฟียร์หรือความสูงประมาณ 12 กิโลเมตรลงมา แต่คองคอร์ดบินสูงกว่านั้น โดยบินอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ นั่นหมายความว่าที่เพดานบินของคองคอร์ดจะไม่เจอหลุมอากาศให้หวาดเสียวเลย และไม่มีการจราจรของเครื่องบินโดยสารอื่นๆ มารบกวนแม้แต่น้อยครับ ด้วยประสบการณ์เดินทางเหนือเสียงสุดพิเศษ บริการด้วยไวน์และแชมเปญชั้นเลิศ ตามด้วยคาเวียร์ขั้นเทพ ค่าตั๋วของมันจึงแพงกว่าเที่ยวบินปกติในเส้นทางเดียวกันถึง 8 เท่า ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่จึงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมหาเศรษฐีจากทั่วโลก อีกทั้งช่วงเวลานั้น มันยังเป็นการเดินทางในฝันของหลายๆ คน ที่จะต้องลองสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้สักครั้งในชีวิตกันเลยทีเดียวครับ นับตั้งแต่บินครั้งแรกในปี 1969 หรือปีเดียวกันกับที่มนุษย์คนแรกเหยียบดวงจันทร์ นับเป็นเวลากว่า 31 ปี คองคอร์ดไม่มีอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันจึงมีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของความปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นตัวแทนการประกาศถึงศักยภาพเหนือขอบฟ้าของมหาอำนาจฝั่งยุโรป ด้วยความร่วมมือวิจัยพัฒนาโดยอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งในช่วงเวลานั้น มหาอำนาจทั่วโลกกำลังแข่งขันกันอย่างหนักในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็นับได้ว่าคองคอร์ดเป็นหน้าเป็นตาของมหาอำนาจฝั่งยุโรปอย่างแท้จริงเลยครับ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ช็อกโลกครั้งนี้ครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2000 เที่ยวบินนี้ใช้เครื่องบินคองคอร์ดของสายการบิน Air France เที่ยวบิน 4590 มีกำหนดการเดินทางจากสนามบินชาร์ลส์เดอโกลในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ไปสนามบิน JFK ในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง คนบนเครื่องทั้งหมด 109 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 9 คน และผู้โดยสาร 100 คน เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินเช่าเหมาลำ โดยบริษัทเรือสำราญของเยอรมันครับ โดยกำลังจะพาผู้โดยสารไปร่องเรือสำราญ 16 วัน จากท่าเรือในนิวยอร์กไปเอกวาดอร์ ดังนั้นผู้โดยสารส่วนใหญ่จึงเป็นผู้มีอันจะกินชาวเยอรมันครับ ในส่วนของการบินวันนี้ คองคอร์ดจะใช้คนทำการบินขั้นต่ำ 3 คน เป็นนักบิน 2 คน และ Flight Engineer อีก 1 คน นักบินที่ 1 ก็คือ กัปตันคริสเตียนมาร์ตี้ อายุ 54 ปี มีชั่วโมงบินรวม 13,477 ชั่วโมง นักบินผู้ช่วยคือ ชองมาโก อายุ 50 ปี มีชั่วโมงบินรวม 10,035 ชั่วโมง ส่วน Flight Engineer คือ จิล ชาดินาล อายุ 58 ปี มีชั่วโมงบินรวม 12,532 ชั่วโมงครับ ต่อมาเมื่อเวลา 16:44 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศส เที่ยวบิน 4590 ก็ได้ไปตั้งตัวเตรียม take off ที่หัวรันเวย์ 26 ของสนามบินชาลส์เดอโกล โดยรูปลักษณ์ที่สวยงาม บวกกับเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นหวั่นไหว มันจึงสะกดทุกสายตาในสนามบินให้มองตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันใดนั้น ขณะที่เครื่องบินวิ่งไปบนรันเวย์เพื่อทำการ take off ก็เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น ตามด้วยลูกไฟยักษ์ที่ปีกซ้ายเป็นทางยาวประมาณ 30 ฟุต ก่อนที่จะค่อยๆลอยขึ้นฟ้าไปอย่างช้าๆ เจ้าหน้าที่ ATC ที่หอบังคับการบินจึงแจ้งเที่ยวบิน 4590 ไปว่าเห็นเปลวไฟที่ท้ายเครื่องบิน ส่วนนักบินก็ตอบกลับมาว่ารับทราบ โดยขณะนั้นคองคอร์ดอยู่สูงจากพื้นประมาณ 100 ฟุต ก็เริ่มเลี้ยวไปทางซ้าย พร้อมกับค่อยๆบินต่ำลงเรื่อยๆ และแล้วก็ตกลงใส่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้กับสนามบินนั่นเอง เกิดเป็นลูกไฟรูปดอกเห็ดใหญ่ยักษ์มองเห็นได้ไกลหลายกิโลเมตร ผู้เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นมีหลายร้อยคนก็ต้องช็อกไปตามๆกันครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งของสนามบินและบริเวณใกล้เคียง ก็รุดไปที่เกิดเหตุทันที เพื่อทำการค้นหาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิต แต่ไฟก็โหมไหม้อย่างรุนแรง ด้วยปริมาณเชื้อเพลิงเต็มความจุถึง 115,000 ลิตร หรือเทียบเท่ารถพ่วง 18 ล้อบรรทุกน้ำมัน 3 คันเลยทีเดียวครับ 3 ชั่วโมงต่อมาจึงควบคุมเพลิงได้ เมื่อค้นหาผู้รอดชีวิตก็ต้องพบกับข่าวร้ายครับ ไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือ มีคนที่อยู่ในโรงแรมแห่งนั้น เสียชีวิตด้วยอีก 4 คน โดยสรุปยอดได้ดังนี้ คนบนคองคอร์ดเสียชีวิตทั้งหมด 109 คน คนในโรงแรมเสียชีวิตอีก 4 คน ดังนั้นยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้คือ 113 คนครับ เมื่อข่าวแพร่ออกไปก็สร้างความโศกเศร้าอย่างสุดบรรยายแก่ญาติของผู้เสียชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น ผู้คนทั่วโลกก็ต่างตกอยู่ในอาการช็อกว่าเกิดอะไรขึ้นกับซูเปอร์โซนิกเจ็ตโดยสาร สุดยอดเทคโนโลยีการบินของโลกยุคใหม่ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยมีใครเทียบได้มาก่อน ดังนั้นคองคอร์ดทุกลำ ทั้งของ Air France และ British Airways จึงต้องถูกระงับไว้ทุกเที่ยวบิน เพื่อรอการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนครับ และในทันทีที่เครื่องคองคอร์ดตก ทีมสืบสวนหาสาเหตุก็ถูกจัดตั้งขึ้นโดย BEA หรือสำนักงานสืบสวนและวิเคราะห์ความปลอดภัยการบินพลเรือนของฝรั่งเศส ในระหว่างที่หน่วยกู้ภัยกำลังเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตที่จุดตกอยู่นั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เริ่มทำงานทันที โดยเริ่มจากสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ ก็ได้ความตรงกันว่า ขณะเครื่องบินวิ่งไปบนรันเวย์เพื่อ take off ก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น จากนั้นก็เห็นเปลวไฟลุกลามขึ้นที่บริเวณปีกซ้ายอย่างรวดเร็ว แล้วเครื่องบินก็ลอยขึ้นไปในอากาศ มีลูกไฟยาวประมาณ 30 เมตรตามท้ายเครื่องบินไป จากนั้นเครื่องบินก็บินช้าลงช้าลง และตกลงในที่สุดครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปตรวจสอบที่รันเวย์ก็พบว่า มีรอยเชื้อเพลิงเป็นทางยาวตามทิศทางของเครื่องบิน อีกทั้งพบเศษยางของเครื่องบินกระจัดกระจายอยู่จำนวนหนึ่ง และเศษชิ้นส่วนโลหะอีกจำนวนหนึ่งบนพื้นรันเวย์ จึงเก็บรวบรวมทั้งหมดเอาไว้ครับ ถึงตรงนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็รู้แล้วว่าเสียงดังคล้ายระเบิดที่ผู้เห็นเหตุการณ์ได้ยินนั้น น่าจะมาจากยางของเครื่องบิน เกิดการระเบิดขึ้นนั่นเองครับ และก็มีเชื้อเพลิงรั่วไหลออกมาจากถังน้ำมัน อีกทั้งยังมีชิ้นส่วนโลหะหลุดออกมาจากเครื่องบิน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง ตัดภาพมาที่จุดที่เครื่องบินตกครับ เมื่อการกู้ร่างผู้เสียชีวิตเสร็จสิ้น ก็คงเหลือแต่โลหะบิดเบี้ยวเนื่องจากไฟไหม้อย่างหนัก เจ้าหน้าที่ก็รีบทำการค้นหากล่องดำทั้งสองกล่อง ไม่นานก็พบกล่องดำทั้งสองกล่องในสภาพถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง จึงรีบส่งให้เจ้าหน้าที่ถอดรหัสทันที และเนื่องจากเครื่องบินผลิตในฝรั่งเศส CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน จึงถูกกู้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ส่วน FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ด้วยสภาพที่ไฟไหม้หนัก การถอดรหัสจึงเป็นไปด้วยความล่าช้าครับ เมื่อฟังเสียงจาก CVR ก็จะได้ข้อมูลดังนี้ หลังจากเร่งเครื่องเพื่อทำการ Take Off ขณะวิ่งอยู่บนรันเวย์ก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดก่อน จากนั้นกัปตันตัดสินใจนำเครื่องขึ้น แล้ว ATC ก็แจ้งว่ามีเปลวไฟที่ท้ายเครื่องบิน ไม่กี่วินาทีต่อมา เครื่องยนต์ที่ 1 และ 2 ที่อยู่ซ้ายมือก็สูญเสียกำลังอย่างรวดเร็ว ต่อมาก็มีไฟเตือนแจ้งว่าเครื่องยนต์ที่ 2 มีไฟไหม้ นักบินจึงตัดสินใจดับเครื่องยนต์ที่ 2 จากนั้นนักบินก็พยายามเก็บล้อ แต่ไม่สามารถเก็บได้ จากนั้นความเร็วของเครื่องบินก็ค่อยๆลดลง กัปตันก็พูดออกมาว่า เครื่องกำลังร่วงหล่น ไม่กี่วินาทีจากนั้น เทปก็หยุดบันทึกไปตลอดกาลครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็รู้แล้วว่า ยางระเบิดเกิดขึ้นก่อนถังน้ำมันรั่ว จึงเกิดสมมติฐานขึ้นว่า ยางระเบิดแล้วเศษยางอาจจะกระเด็นไปโดนถังน้ำมันที่อยู่ในปีกเครื่องบิน แล้วเกิดรอยรั่วขึ้น พร้อมทั้งเกิดคำถามขึ้นมาอีกหนึ่งข้อคือ อะไรทำให้ยางใหม่เอี่ยมของคองคอร์ดระเบิดได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนเลยย้อนกลับไปตรวจสอบที่เศษยางกับเศษโลหะที่เก็บมาจากรันเวย์ครับ เมื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่พบว่า เศษยางชิ้นใหญ่สุดมีน้ำหนักถึง 4.5 กิโลกรัม และพบรอยฉีกขาดของยางมีรอยฉีกตรงกันกับโลหะชิ้นหนึ่งพอดี จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงสร้างการทดลองขึ้นมา เพื่อดูว่าโลหะแบนๆงอๆชิ้นนี้ สามารถทำให้ยางคองคอร์ดแตกได้หรือไม่ โดยนำยางใหม่เอี่ยม กดด้วยน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักตอนเครื่อง take off แล้วก็ต้องช็อกกับผลที่ได้ครับ เมื่อพบว่าแถบโลหะปริศนานี้ทำให้ยางของคองคอร์ดระเบิดออกด้วยแรงดันมหาศาลทันทีครับ และแน่นอนว่า เศษยางน้ำหนัก 4.5 กิโลกรัม ที่ระเบิดออกมาด้วยแรงดันมหาศาล บวกกับแรงเหวี่ยงของความเร็วที่คองคอร์ด take off 198 นอต หรือ 357 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เพียงพอที่จะทำให้ถังเชื้อเพลิงที่อยู่ในปีก เกิดความเสียหายจนเชื้อเพลิงรั่วไหลออกมาได้ เหมือนกับรูปจากการทดลองนี้ครับ ทีนี้ความมืดมนของเหตุการณ์ก็เหลืออยู่อย่างเดียวคือ แถบโลหะปริศนานี้มาจากไหน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับผังโครงสร้างของคองคอร์ด เจ้าหน้าที่พบว่ามันไม่ตรงกับชิ้นส่วนใดๆของคองคอร์ดเลย แสดงว่ามันต้องมาจากที่อื่นๆ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งรถของสนามบิน หรือไม่ก็อาจจะมาจากเครื่องบินลำอื่นๆ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงส่งโลหะปริศนาชิ้นนี้ไปทำการวิเคราะห์ในห้องแลบ และผลวิเคราะห์อย่างละเอียดจากแลบก็ได้ดังนี้ครับ พบว่าโลหะปริศนานี้ทำมาจากโลหะผสมไทเทเนียม หมายความว่ามันจะต้องถูกใช้ในที่ที่มีความร้อนสูง อีกทั้งยางเหนียวๆสีแดงที่ติดอยู่กับโลหะชิ้นนี้นั้น เมื่อนำไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี ก็พบว่ามันคือกาวชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมการบิน ด้วยเหตุนี้ก็แสดงได้ว่าโลหะชิ้นนี้มาจากเครื่องบินลำอื่นๆแน่นอนครับ แต่สนามบินชาร์ลส์เดอโกลเป็นสนามบินที่มีการจราจรคับคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ดังนั้นชิ้นส่วนปริศนานี้ก็อาจจะมาจากลำใดลำหนึ่งในหลายร้อยลำของวันนั้นก็เป็นได้ครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็จะต้องจำกัดวงให้แคบลง จึงทำการตรวจสอบที่ตารางการตรวจรันเวย์ของสนามบิน โดยทุกสนามบินจะมีการตรวจรันเวย์โดยเจ้าหน้าที่สนามบินจะขับรถเข้าไปเพื่อหาสิ่งผิดปกติที่เป็นอันตรายต่อการบิน เช่น วัตถุแปลกปลอมต่างๆ หรือรอยแตกรอยแยกของพื้นรันเวย์เป็นต้นครับ โดยความถี่ของการตรวจจะขึ้นอยู่กับการจราจรของแต่ละสนามบิน สนามบินไหนมีเที่ยวบินเยอะก็จะตรวจรันเวย์บ่อย สนามบินไหนมีเครื่องน้อยก็จะตรวจน้อยตามไปด้วยครับ แล้วเจ้าหน้าที่สืบสวนก็พบว่าจากการตรวจรันเวย์ครั้งล่าสุด มีเครื่องบิน2ลำ take off ก่อนคองคอร์ด โดยลำแรกเป็น Boeing 747 และลำที่ 2 คือเครื่อง DC-10 เมื่อนำแถบโลหะปริศนามาเทียบกับผังโครงสร้างของเครื่อง 747 พบว่าไม่ตรงกับชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นของเครื่อง 747 แต่เมื่อนำชิ้นส่วนนี้มาเทียบกับผังโครงสร้างของเครื่อง DC-10 เจ้าหน้าที่พบว่ามีความคล้ายเป็นอย่างมากกับชิ้นส่วนหนึ่งที่มีชื่อว่า Wear Strip ที่อยู่บริเวณฝาครอบเครื่องยนต์ และตรวจสอบต่อไปก็พบว่าเครื่อง DC-10 ลำนี้เป็นของสายการบิน Continental ซึ่งตอนนี้บินอยู่ที่สนามบินฮูสตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำแถบโลหะปริศนาชิ้นนี้ตามเครื่อง DC-10 ไปที่ฮูสตัน เมื่อพบเครื่องบินก็ตรงไปที่เครื่องยนต์ซ้ายทันที แล้วก็ต้องบอกว่าโป๊ะเชะครับ เจ้าหน้าที่พบว่า wear strip ที่ฝาครอบเครื่องยนต์ของมันหายไป เมื่อนำแถบโลหะปริศนามาเทียบ ก็พบอีกว่ารูเจาะเพื่อใส่หมุดยึด ตรงกันอย่างพอดิบพอดี และเมื่อตรวจสอบต่อไปที่ประวัติการซ่อมบำรุงพบว่าเครื่อง DC-10 ลำนี้มีการเปลี่ยน wear strip เพียง 14 วันก่อนที่จะเกิดเหตุ ไม่พอเท่านั้นครับ เพื่อความแน่ใจ เจ้าหน้าที่สืบสวนยังเก็บตัวอย่างยางเหนียวสีแดง ที่ติดอยู่กับฝาครอบเครื่องยนต์ DC-10 กลับมาวิเคราะห์ต่อที่แลบ เมื่อผลแลบออกก็เป็นไปตามคาดครับ พบว่าองค์ประกอบทางเคมีตรงกัน กับกาวที่ติดอยู่กับแถบโลหะปริศนาชิ้นนั้น และเมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมด อีกทั้งยังได้ข้อมูลจากกล่องดำทั้งสองกล่อง ที่ถูกถอดรหัสเป็นที่เรียบร้อย จึงนำมาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ได้ดังนี้ครับ วันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2000 เวลา 16:39 น.หรือ 5 นาทีก่อนคองคอร์ด take off เครื่อง DC-10 ของ Continental Airlines ก็ทำการ take off แล้วทำ wear strip หล่นอยู่บนพื้นรันเวย์ ต่อมาเวลา 16:44 น. คองคอร์ดของ Air France Flight 4590 ก็ take off ขณะวิ่งอยู่บนรันเวย์ที่ความเร็ว 198 นอต หรือ 357 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เหยียบเข้าที่โลหะผสมไทเทเนียมที่หล่นอยู่ ยางของคองคอร์ดถูกตัดทันที แล้วระเบิดออกด้วยความดันสูง บวกกับแรงเหวี่ยง ทำให้เศษยางน้ำหนัก 4.5 กิโลกรัม มีความเร็วมหาศาล พุ่งชนใต้ปีกบริเวณถังเชื้อเพลิงที่ 5 ทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ อีกทั้งเศษยางบางส่วน ยังไปสร้างความเสียหายให้กับสายไฟของเซ็นเซอร์บอกตำแหน่งประตูปิดฐานล้อ จากนั้นเชื้อเพลิงเต็มความจุปริมาณมหาศาลก็รั่วไหลออกมา เมื่อเชื้อเพลิงถูกพัดไปโดนเปลวไฟจาก afterburner หรือสันดาปท้าย ก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงทันที ขณะนั้นนักบินยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากมองที่ปีกเครื่องไม่เห็น จึงตัดสินใจนำเครื่องขึ้นฟ้า จากนั้นเจ้าหน้าที่ ATC แจ้งว่ามีเปลวไฟเกิดขึ้นที่ท้ายเครื่องบิน นักบินตอบกลับไปว่ารับทราบ ต่อมาเครื่องยนต์ที่ 1 และ 2 ที่ปีกซ้ายสูญเสียกำลัง พร้อมกับมีไฟแจ้งเตือนไฟไหม้เครื่องยนต์ที่ 2 นักบินจึงทำการดับเครื่องยนต์ที่ 2 ไป ถึงตรงนี้กำลังเครื่องยนต์ก็เหลือแค่ 2 เครื่องที่ปีกขวา ทำให้เครื่องบินเริ่มเบี่ยงมาทางซ้าย จากนั้นนักบินผู้ช่วยพยายามเก็บล้อเพื่อลดแรงต้าน แต่เนื่องจากเซ็นเซอร์ที่ประตูเก็บล้อเสียหาย เครื่องบินมันจึงคิดว่าฝาปิดประตูอยู่ผิดตำแหน่ง จึงไม่สามารถเก็บล้อได้ ต่อมานักบินผู้ช่วยก็บอกกัปตันให้ไปลงที่สนามบินเลอบูเก้ที่อยู่ใกล้ๆทางซ้าย กัปตันก็พยายามเลี้ยวซ้ายไป แต่ด้วยแรงต้านมหาศาลจากล้อที่กางอยู่ และจากเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ อีกทั้งความร้อนกว่า 2,000 องศา ก็เริ่มหลอมปีกกับพื้นบังคับ ความเร็วของเครื่องบินจึงลดลงอย่างรวดเร็ว จนเครื่องเข้าสู่สภาวะร่วงหล่น เครื่องบินจึงตกลงใส่โรงแรมใกล้สนามบินในที่สุดครับ นับเวลาจากตอน take off จนถึงเครื่องตกได้ 90 วินาทีเท่านั้น ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆ และทั้ง 3 คนในห้องนักบิน ก็คงจะทำอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ร้ายแรงจนถึงขีดสุด จึงทำให้เกิดเหตุสลดนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง 113 คนมาณที่นี้ด้วยครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่า แล้วทำไมกัปตัน จึงไม่ยกเลิกการ take off ล่ะ ก็จะต้องขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับ ด้วยหลักการ take off ของเครื่องบิน Multi Engine หรือเครื่องบินที่มีมากกว่า 1 เครื่องยนต์เนี่ย ยกตัวอย่างว่านี่คือรันเวย์ เมื่อเครื่องบินเร่งความเร็วมาถึงความเร็วหนึ่ง เรียกว่าความเร็วตัดสินใจ หรือ V1 ครับ ที่ V1 นี้นักบินสามารถตัดสินใจได้ 2 อย่าง คือ ยกเลิกการ take off ความยาวรันเวย์ที่เหลือก็จะเพียงพอที่จะหยุดเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยครับ หรือตัดสินใจ take off ต่อ เครื่องบินก็จะขึ้นฟ้าได้อย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตามเกิดขึ้นที่ความเร็วหลังจาก V1 นักบินก็มีทางเลือกเดียวเท่านั้น คือต้องนำเครื่อง take off ต่อไป เพราะความยาวรันเวย์จะเหลือไม่พอหยุดเครื่องบินครับ แล้ว V1 นี้ก็จะไม่เท่ากันทุกเที่ยวบิน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น น้ำหนักของเครื่องบิน อุณหภูมิ ความกดอากาศเป็นต้น ฉะนั้นทุกการ take off นักบินจะต้องคำนวณ V1 ใหม่ทุกครั้งครับ เมื่อย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ของคองคอร์ดนี้ การที่กัปตันตัดสินใจนำเครื่องขึ้น ก็ต้องถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เพราะเสียงยางระเบิดมันเกิดขึ้นที่ความเร็วหลังจาก V1 ไปแล้วนั่นเองครับ ตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยต่ออีกว่า เครื่องบินเครื่องยนต์เดียว เช่น F-16 ล่ะ ถ้าเกิดเครื่องยนต์ขัดข้องหลังจากความเร็วตัดสินใจจะต้องทำยังไง ก็ต้องบอกว่า ดีดตัวหรือ eject ได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ และเมื่อปริศนาทั้งหมดคลี่คลายลง ซึ่งใช้เวลาสืบสวนถึง 18 เดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดจากการซ่อมบำรุงเครื่องบินที่ไม่ได้มาตรฐานของ Continental Airlines จนทำให้เกิดชิ้นส่วนเครื่องบินหลุดร่วงบนรันเวย์ เป็นเหตุให้เกิดหายนะตามที่ได้กล่าวมานั่นเองครับ ผลกระทบที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้ก็มีดังนี้ครับ Air France จ่ายเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น 100 ล้านยูโร หรือราว 3,600 ล้านบาท ต่อมาในปี 2010 ศาลสั่งปรับ Continental Airlines จำนวน 200,000 ยูโร หรือราว 7,200,000 บาท และให้จ่ายเงินให้กับ Air France อีก 1 ล้านยูโร หรือราว 36 ล้านบาท เท่านี้ยังไม่พอ ศาลตัดสินให้ Continental จ่ายเงินชดเชยคืนให้กับ Air France อีก 70% ของที่ Air France จ่ายไป คือ 70 ล้านยูโร หรือราว 2,520 ล้านบาท เรียกได้ว่าอ่วมเลยทีเดียวครับ ส่วนช่างซ่อมบำรุงของเครื่อง DC-10 ถูกลงโทษจำคุกเป็นเวลา 15 เดือน ฐานกระทำการโดยประมาท กล่าวคือไม่ปฏิบัติตามคู่มือการซ่อมบำรุง จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ ในส่วนของคองคอร์ดก็ได้ปรับปรุงผิวปีกที่เป็นโครงสร้างของถังเชื้อเพลิง โดยเสริมแรงด้วยแผ่นเคฟลาร์เข้าไปทั้งปีกบนและล่างเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยครับ แล้ว 16 เดือนหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตก คองคอร์ดทั้งของ Air France และ British Airways ก็กลับมาให้บริการอีกครั้งครับ แต่ด้วยมรสุมมากมายที่ถาโถมเข้าใส่ฝูงบินคองคอร์ด ทั้งจอดเครื่องไว้เป็นเวลานาน ทั้งเหตุการณ์ 9/11 ในปี 2001 ตามด้วยราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอีก จากความตึงเครียดเหตุก่อการร้ายทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดคือ แรงกดดันจากภาคประชาชนที่ไม่ยอมให้ภาครัฐนำเงินภาษีไปอุดหนุนส่วนขาดทุนของสายการบิน ดังนั้นในปี 2003 ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส จึงต้องยุติการบินของฝูงบินคองคอร์ดไป โดยเที่ยวบินสุดท้ายของมันคือ วันที่ 24 ตุลาคม ปี 2003 นับเป็นการปิดตำนานเครื่องบินโดยสารซุปเปอร์โซนิกเพียงแบบเดียวของโลกลงอย่างเป็นทางการครับ ก็ต้องบอกว่าชะตากรรมของคองคอร์ดน่าสงสารมากๆครับ ถึงแม้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่ความผิดของมัน แต่สุดท้ายธุรกิจก็คือธุรกิจ และที่สำคัญกว่านั้น ไม่ว่าตำนานของคองคอร์ดจะยิ่งใหญ่และเกรียงไกรขนาดไหน ก็ยังสู้ความยิ่งใหญ่ของภาคประชาชนของประเทศเขาไม่ได้ น่านับถือมากๆเลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของคองคอร์ดสายการบิน Air France เที่ยวบิน 4590 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนคิดว่าคองคอร์ดจะได้กลับมาบินอีกไหม หรือในอนาคตจะมีเครื่องบินโดยสารซูเปอร์โซนิกลำใหม่อีกหรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์อย่างสุภาพแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก และขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดีสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ